หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ ตี 5 กว่าๆ พี่น้อง โอ้ หนาวแฮง หนาวจั่งใดกะด้อกะเดี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปยามมัน ยามไปกับดักหนูครับผมพี่น้อง เอ้ย หนาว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  เดี๋ยวหมายข้างทางคือเก่าแล้วครับ อู้ ใส่ไว้อันหม่องเก่านี่แหละพี่น้อง เฮ้ย เอาลุ้นเบิ่งครับ มันสิเหลือบ่ <laughs> ใส่มาหม่อง แต่หม่องเก่าอยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้ย อย่าฟ้าวมาเด้อรถ คันรถมาเนี่ยมันดังแฮงเลยครับเนาะ อุ้ย บ่มานะครับ นี่พี่น้อง บ่มาก็สิเอาไว้นี่แหละครับ บ่กู้ครับพี่น้อง บ่กู้ รถมาอีกแล้วพี่น้อง ก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยแหละครับ คันรถมา ใส่ไว้พี้อีก อู้ โอ้ โอ้ รถมาพี่น้อง เอา เบิ่งหลังนี้ด้วย หมานเด้อ เอาบ่ครับ มาบ่พี่น้อง ปีนท้องหลังงางแล้วพี่น้อง หนูท้องขาวครับผม อุ้ย นี่ หนูท้องขาวครับผมพี่น้อง นี่ครับ มาเก็บกันครับ แต้มหนึ่งแล้วครับผม พยายามอยู่นี่อีกหลังหนึ่งครับ นี่อีกหลังหนึ่งอยู่พี่น้อง โอ้ เสียงรถ ขออภัยในเสียงรถครับ ใส่ไปใส่ละพี่น้อง ใส่ไปนี่ครับ ใส่ไปนี่ บ่มีแล้วครับผม บ่มาแล้วพี่น้อง เอ้า มาครับผมพี่น้อง หมายนี่ก็ใส่ไว้หลายหลังเติบครับ ข้างทางเหมือนเดิม มาบ่ โอ้ หนาว หนาวพี่น้อง หนาว หนาวแฮงครับ ใส่ไปปากท่อพุ้นว่าพี่น้อง บ่แน่ใจ ถ้าผมใส่ผมก็ยังจำบ่ได้อยู่พี่น้อง ปากท่อพี้ละครับพี่น้อง มาบ่ครับ เอ้า กับดักลั่นไปแล้วพี่น้อง อู้ เรียบร้อย อู้ บักใหญ่เลยพี่น้อง อาโตดใหญ่มาอีกแล้วครับ นี่ ปากท่อ หมายปากท่อพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งไกลๆ พี่น้อง ให้เบิ่งไกลๆ เฮ้ย เก็บครับผม เสียงรถก็หลายเด้อครับ โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ว่าสิตั้งกล้องหนึ่งกล้องล้มพี่น้อง มันบ่มีหม่องตั้งครับ ตั้งกล้องยากครับ เนาะ หลังหนึ่งอยู่วางนี่แหละพี่น้อง จำบ่ผิด โอ้ ได้บักใหญ่มากมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เป็นกิโลแล้วครับ โอ้ย บอกก็บอกได้บ่แฮง <laughs> บอกก็บอกได้บ่แฮงหรอกพี่น้อง หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ หนาว โอ้ย บ่มาครับผมพี่น้อง บ่มาครับ บ่มา บ่มาก็ใส่ถิ่มไว้นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ทางมันแปนอยู่พี่น้อง หลังนี้ เอาบ่ครับ โอ้ย บ่มาเลยพี่น้อง หลังปากท่อนี่ก็บ่มาครับพี่น้อง ห้อยกัดหญ้าอยู่ปากท่อนี่ก็ได้ แต่ว่าหนูบ่มาครับ นี่ละ นี่ดู จักว่าผมใส่ไว้วางไหนเดียว จำก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้หมายครับ มันอยู่ข้างทาง อันหมายก็สิเสียอีกละ หลังนี้เอาบ่พี่น้อง หลังนี้ก็บ่เอาครับ มีหนูตัวเดียวนี่บ่หม่องนี้ อยู่วางใดเดียวเนาะ <laughs> แต่ผมใส่ผมยังจำบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย วางไหนครับ ทางนี้บ่ บ่มาอีกพี่น้อง เอ๊ะ เบิดแล้วบ่หนูหลอนนี่ หลังนี้มาบ่ครับ หลังนี้ก็บ่มาพี่น้อง เบิดอีหลีบ่ หลังหนึ่งอยู่วางนี้ครับ แต่ว่ารถมา รถหลายครับ รถหลายอยู่ข้างทางพี่น้อง ทางใหญ่พร้อม หลังนี้มาบ่ครับ อุ้ย หลังนี้ก็บ่มาพี่น้อง เอา ใส่ถิ่มไว้นี่นะครับ ไปอีกข้างหน้าครับผมพี่น้อง โอ้ หนาวแฮงครับ หนาวแฮง พี่น้องอยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ โอ้ย หนาว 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 ถึงแล้วครับผม ขี่มาหน่อยเดียว เอา ลุ้นกันเบิ่งครับผมพี่น้อง หมานเด้อครับ หมานเด้อ อุ้ย หนาวแฮง เหลือบ่พี่น้อง ฮอยเพิ่นใส่บ่วงอยู่เด้ครับ รู้ว่าหนูสิเหลือบ่ แต่ว่าก็ฮอยใหม่ๆ อยู่นะ นี่เห็นบ่ ฮอยกินข้าวจนเบิดพี่น้อง โอ้ เอาผมขออนุญาตใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้นี่แหละครับ โอ้ย กินข้าวจนเบิดพี่น้อง แต่ว่ากับบ่ลั่นครับ กับบ่ทำงานพี่น้อง ให้เบิ่งหลังเทิงๆ นี่ครับ เสียงอาจจะค่อยเด้อพี่น้อง มันหนาว หลังข้างเทิงนี่เอาบ่พี่น้อง อุ้ย ตีลังกาเลยครับผม หนูท้องขาวครับ ตีลังกาเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ตีลังกาเลย เอา ผมขออนุญาตเก็บก่อนครับ แต้มที่สามเข้ามาแล้วพี่น้อง หนูท้องขาวครับ โอ้ เบิ่งมีสองสามหลังทางนี้พี่น้อง ตะคองครับ หากินข้างทางครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งหลังนี้ด้วยครับ เอ้า มาบ่พี่น้อง อู้ เข้าเบิดอีกแล้ว กับดักบ่ลั่นครับ ใส่ไปก่อนครับ กับบ่ลั่นพี่น้อง เข้าเบิด หลังนึงอยู่นี่ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ย กินข้าวเบิ่งดูพี่น้อง ฮอยกินข้าว กับบ่ลั่นครับผม นี่ครับ ฮอยเพิ่นกัดหญ้าใหม่ๆ อยู่ เดี๋ยวผมใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้เรียบร้อยพี่น้อง เอ้า เบิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่ทางนี้ครับ โอ้ หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้าย มาบ่ ใส่ละ เอ้า กับลั่นไปแล้วพี่น้อง กับลั่นไปแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผม บ่ตุยครับผม อื้อหือ ยังบ่ตุยครับ โอ้ ถืกสองตัวเลยพี่น้อง ผมว่าอยู่มันคือดิ้น ถืกสองตัวครับ ถืกสองตัว ตัวหนึ่งบ่ทันตุยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง นี่ครับ ถืกสองตัวครับ นี่ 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 จัดการก่อนครับ โอ้ หมานแต่ว่าหลังสุดท้าย เสร็จแล้วพี่น้อง ไปครับ สรุปผลงานเฮาบัดนี้พี่น้อง อู้ หลังสุดท้ายถืกสองตัวครับ เป็นหนูท้องขาวพี่น้อง หนูท้องขาวนี่มันๆ เลยครับ ไปปิ้งไปทอดนี่อย่างมันเลยครับ คั่วกะแซ่บพี่น้อง เอ้า สรุปผลงานเฮาครับผม พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับ อุ้ย หนาวแฮงครับผม โอ้โห หนาวแฮงครับ หนาวแฮง โอ้ มาสรุปผลงานพี่น้อง โอ้โห ได้การอยู่ครับ กับเหล็กเฮาพี่น้อง ตัวนี้ หลังนี้ติดสองตัวครับผม ผมก็เลยกู้มาเอาหลังอื่นใส่ไว้ครับ เชือกมันขาดพี่น้อง ครับ ก็คือเก่าแหละครับ น้ำหอมเฮา นี่ครับพี่น้อง เป็นน้ำหอมสูตรหงายท้องคือเก่าแหละครับ นี่ครับ อู้ หนาวหนาวหนาว เบิ่งแต่หมอกอยู่ข้างหลังนี่ก็ฮู้แล้วครับ เอ้า เบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง อุ้ย มือนี่บ่ขยับเลยครับ <laughs> หนาวแฮงครับผม หนาวแฮง หนาวแฮง อุ้ย มือบ่อยากขยับเลยพี่น้อง กำก็บ่เข้าครับ แต่ว่าก็มีความมันอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ใส่กับประมาณ 10 กว่าหลังครับ <laughs> 10 กว่าหลังครับผมพี่น้อง อู้ นกกะฮ้อง จัดมาครับผมพี่น้อง บักโตดใหญ่ตัวหนึ่งครับผม กับหนูท้องขาวอีก โอ้ หนาวแฮงครับ หนาวแฮง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จัดมาห้าแต้มครับผมพี่น้อง เป็นห้าบ่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะห้าแต้มครับผม นี่ครับ ครับผมพี่น้อง น้ำหอมกะของเพิ่นกะดีอีหลีครับผม นี่ จัดมาห้าแต้มครับมื้อนี้ <laughs> ถือว่าหมานอยู่ครับผมพี่น้อง อาจจะได้หนูใหญ่ตัวเดียวแล้วก็นอกนั้นก็เป็นหนูน้อยนะครับผม หนูน้อยสี่ตัวครับ โตดใหญ่ตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้ บักอากเลยครับ น่าจะกิโลแล้วครับตัวนี้พี่น้อง บ่ถึงก็เหลือหน่อยแล้วครับ ผมว่ากิโลแท้ๆ บ่ขาด โอ้ หนักอึ้งตึงแล้วครับ อ้วนตุ๊บเลยพี่น้อง หนูยามนี่ครับ นี่ก็ใกล้จะเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เลยครับ อยู่ในถุงหมานเฮาคือเก่านี่นะครับ โอ้ย หนาวหนาวหนาวพี่น้อง ต้องได้มายามแต่เช้าครับ เพราะว่าต้องได้ไปเฮ็ดงานล่ะพี่น้อง คือว่าล่ะครับ มีงานมีการเนาะพี่น้องเนาะ ต้องไปเฮ็ดงานล่ะครับ ยามแต่เช้า ขี่รถมานี่ อุ้ย บ่ต้องพูดถึงหรอกครับ เดี๋ยวบ่เห็นหยังเลยพี่น้อง หมอกหลายแฮง หมอกนี่อย่างหลายเลยครับ โอ้ มีมื้อนี่แหละครับ หนาวสุดแล้ว แต่ผมออกมายามกับดักนี่พี่น้อง หนาวแฮงครับ หนาวแฮง หนาวแฮง คลิปที่แล้วเป็นหมายอยู่ตะคว้างครับผม หมายคว้าง หมายห้วย คูห้วยครับ ติดบ้านเลยพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามีความมันอยู่นะครับ โอ้ ได้ก็สุดยอดเลยครับผม มื้อละหก มื้อละห้าอยู่พี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่ยังเบิ่งมาจนจบคลิปครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมพี่น้อง โอ้ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนนะครับ สำหรับคอมเมนต์ก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง โอ้ หนาวแฮง หนาวแฮง เฮ้ย พี่น้องเห็นหมอกบ่ หมอกไหม เนี่ย ปื๊ด หมอก อยู่ใกล้ๆ นี่เหลียวเห็นอยู่เด้อครับผมพี่น้อง แต่ขี่ไปนี่ จักหน่อยนี่เหลียวบ่เห็นเลยครับ ถนนน่ะ หมอกลงอย่างใหญ่ครับผมพี่น้อง เออ ครับ เปียกเบิดเลยเด้อครับ ส่งนี่ เอาไปครับผมพี่น้อง สวยแล้วครับ เฮ็ดงานบัดนี้พี่น้อง ถ้าจะเฮ็ดหนูแล้วก็พอดีแล้วครับ ได้เวลาเฮ็ดงานครับ ไป